อืม จะล้างลิงงอนพี่น้องล้างลิงงอน อืมโอ้ยฝุ่นเห็นปะขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นเต็มจานนะพี่น้อง อืม นี่กินแก้ว กินแก้วกินแก้ว โอ้ยโทษจ้ะ ต้องล้างหลายๆน้ำมันเป็นขี้ฝุ่นถามว่าขี้ฝุ่นขี้ฝุ่น มันก็บ่ได้สกปรกหรอกเด้อ อืม ข่อยคือติงคิงแฮงค่ะพี่น้องจ๋า ต้องไปแกงแฮงพี่น้องหมากลิงงอนของป้านี่ นี่ กระชอนไปใส่จ้าหากระซ้อนกระซ้อนนะพี่น้อง โอ้ยหัวเข่านี่พี่น้องจับกลมลงหัวเข่าหัวเข่า โอ้โห จ้ะโอ้ยเจ้า ต้องล้างหลายๆน้ำเพราะว่ามันมีอันนั้นต่อพี่น้องมันมีขี้ฝุ่นจ้ะนี่เห็นไหม เนี่ย สีงามงามพี่น้อง ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นจ้ะอืม ส้มแซ่บหลายคนละน้ำลายเหียโจกๆ <laughs> เฮ็ดไปก็ได้ ซิมไปก็หน้าสิวหน้าแหล่พุ่นละตาหวานพุ่นละ นี่ คือกินหมักสมยามคืนนะพี่น้องคิดเบิ่งตอนนี้สองทุ่มครึ่งสามทุ่มเข้าไปแล้ว มันอยากเนาะคนเฮา ผู้ลางคนพอเพิ่นกินตำบักหุ่งกินตำบักแตงกินอิหยังดึกๆดื่นๆนะพี่น้องเพิ่นว่ากินรอบดึกเห็นไหม เฮาเป็นผู้เบิ่งเฮาก็โมโหเด้จ้ะ เฮาอยากนำเพิ่นน่ะนะ รอบที่สองรอบที่สองรอบที่สามอันนี้ล้างด้วยน้ำเย็นเด้อพี่น้อง ล้างด้วยน้ำเย็นจ้ะ ถ้าบ่ซั้นมันสิมีขี้ฝุ่นหรือว่าบ่แม่นดินดอกค่ะเป็นขี้ฝุ่นป้าว่า ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นจ้ะ สีงามให้ ใส่ไว้ก่อนพี่น้องใส่ไว้ก่อนค่ะใส่จานค่ะ สะเด็ดน้ำอะนะโอ้ยพี่น้องเอ้ยงาม อ่าหมดแล้วตอนนั้นน่ะขี้ฝุ่นพวกใบไม้แห้งอะ แนวของอยู่ในป่าในดงเนาะค่ะพี่น้องมันบ่มีอันสารเคมีบ่มีหยังดอกก็สิพวกขี้กวางขี้เหยี่ยว ไอ้สัตว์ป่านี่แหละจ้ะพวกนกพวกกระต่ายนี่แหละพี่น้องเขาก็ต้องล้างเนาะ ซีมก็ซีมอยู่ดอกจ้า ธรรมชาติธรรมชาติให้มาก็มีสัตว์ป่าคือกัน สัตว์ป่าอยู่นี่มีหลากหลายชนิดคือกันเด้อพี่น้องมีไอ้โตอิหยังก็หมาในแหมพี่น้องหมาในโตงามงามเด้อค่ะหางยาวๆขนนี่มันระยิบระยับเลยว่าเถาะหน้าแหลมๆหางยาวๆขนฟูๆงามงามพวกกวางพวกหยังซี้ก็งาม นกก็หลากหลายจ้ะมากมายหลากหลายคือกันนะคะในขี้ฝุ่นติดอันกระซ้อนเห็นบ่ขี้ฝุ่นก็ติดกระซ้อนนะอืออือโอ้ยจอดจอดก่อนจอดก่อนเอานี่งามคักบ่พี่น้องเอาไว้สะเด็ดน้ำแล้วจั่งสิลงมือกินแซ่บๆโอ้ยน้ำลายไหลโอ้ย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 หมากเม่าฝรั่งพี่น้องป้าตั้งชื่อว่าหมากเม่าฝรั่งหรือหมากแดงหรือหมากลิงง่อนนะจ๊ะมีหลากหลายมากมายน่าสิอยู่ในประเทศสวีเดนนอร์เวย์หรือฟินแลนด์ป้าก็บ่รู้ดอกเด้อประเทศอื่นๆแต่ประเทศเดนมาร์กไม่ค่อยมีจ้ะส้มแซ่บพี่น้องได้แล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วแก้วแก้วน้ำลายไหลข้อยก็เอ้ยข้อยน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ยข้อยสิไปซงลงในถ้วยนี่ล่ะจ้ะโอ้พอแล้วพอแล้วอื้อหือเดี๋ยวใส่น้ำตาลลงไปนะจักหน่อยพี่น้องมันจะแม่นมันสุดยอดคักซะเพราะว่าหยังบ่โอ้ยข้อยสมเอ้ยข้อยสมพะนะข้อยน้ำลายไหลข้อยนี่แก้วพี่น้องในนี่ก็แค่มีแค่เอ่อพริกน้ำปลาชูรสหือเดี๋ยวก็สิเติมลงไปด้วยอันนั้นพี่น้องน้ำตาลแซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บแฮงแซ่บหลายเป็นหยังจั่งว่าแซ่บบัดนี้เมื่อวานกินแล้วแซ่บหลายขยักไว้บ่ทันออกไปเก็บอีกจ้ะมันยังมีอยู่พี่น้องมันน่ะมันสิบ่แก่เที่ยเดียวเลยเดะจ้ะพี่น้องมันสิค่อยๆทยอยมาบ่รู้ว่ามันหมดยามใดเด้อมันก็สิบางลงบางลงแล้วจ้ะพี่น้องคะไม่ธรรมดานี่นี่นี่แก้วห้อยขอโทษเด้อพี่น้องมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงเออหมุนอิหยังเขาเอิ้นว่าอิหยังกะอันอ่ากล้องแหมอืมซังเด้เว้าก็บ่เป็นจั่งซี้ล่ะป้าบ่ค่อยอยากเว้าแจ่วพริกแจ่วพริกขั่วนี่หอมหอมพี่น้องแล้วป้าคั่วเองเด้อจ้ะคั่วเองนะจ๊ะสีงามเนาะบักเม่าฝรั่งแหมพี่น้องเอิ้นบักเม่าไปเลยแหละข้อยบัดนี้เพราะรสชาติมันก็แม่นหน่วยมันก็เท่ากันเดะพี่น้องเอ่อรสชาติมันก็ส้มส้มหวานหวานคือบักเม่าล่ะจ้ะมีส้มน้อยส้มหลายหน่วยอ่อนก็ส้มหลายหน่วยแก่ก็ออกหวานนั่นล่ะจ้ะแซ่บหายพี่น้องเอ้ย มื้อใดนั่นก็สิคึกก็สิออกไปอีกแหละจ้ะไปป่าแต่ว่าบลูเบอร์รี่ป้าก็บ่ได้ขึ้นไปเบิ่งเลยเด้พี่น้อง มันอาจสิหล่นหมดแล้วก็ได้จ้ะหรือว่าอาจสิเหลือหลงเหลืออยู่บ้างนิดหน่อยอะคิดว่าเนาะ อืม แซ่บพี่น้องสีงามหายจ้ะ สีงามคักสีงามคัก มาเด้อพี่น้องมากินนำกันแซ่บแซ่บเด้อจ้ะนี่ มันเป็นหมักส้มสิแซ่บ คิดฮอดบักโข่งบักค้อบักขามน้อยบ้านเราหมู่นั่นล่ะจ้ะของกินเนาะ ของแซ่บ กินหมักส้มพี่น้องเอาไปซงๆกิน มันสุดยอดเขาว่าเอาไปยำก็ได้เด้พี่น้อง ยำใส่หมูสับหอมดงหอมแดงซอยลงไปแหม คือสิแซ่บค่ะว่าเดี๋ยวมื้อรุนป้าสิยำกิน ยำหมักเม่าฝรั่งก็สิว่าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องตั้งเมนูแม่เนาะจ้ะเนาะ มาเด้อค่ะมากินนำป้า หมากเม่าฝรั่งสีสวยๆพี่น้อง กินกับแจ่วบักพริกป่นนี่แหละจ้ะ ในนี่ก็มีบักพริกป่น น้ำปลาชูรส เหลือตั้งแต่ น้ำตาลบ่ทันได้ละเลงลงไปค่ะ เอาล่ะค่ะพี่น้องป้าสิกินแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ